คอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงไรเดอร์ที่ตายบ่อยที่สุด
ครับผม อะไรฮะ โอ้โห
ขอโดยคุณ เอ เค ที วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับสุด
แหมช่องนี้เขาเรียกทำเกี่ยวกับพวกเซนไตนะ
อ่าครับ
มาสนับสนุนเรานะตั้งเท่าไหร่นะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทน่ารักมากๆอยากให้มีแบบนี้บ่อยๆและคลิปนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับสิบระดับแต่ว่าจะเป็นการนับยอดนับรวมว่าตายกี่ครั้งขอสามครั้งขึ้นไป
ครับ เออ ใช่ฮะ อ่าครับผม
อ่ะเราไล่ตั้งแต่ซีรีส์ยุคเฮเซแรกๆเลยแล้วกัน
เออทำไมฮะทำไมทำไม
คูกานี่เขาตายเยอะไหม
คุกะคุกะเขาเรียกว่าเหมือนตายแต่ว่าไม่ตายจริง
เออเหมือนหยุดหายใจไปแค่แป๊บเดียว
เออ เออ
แล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่
แต่ว่าซีรีส์ที่เราจะพูดว่าตายเยอะที่สุดเนี่ยต้องซีรีส์ของริวคิ
อะไรฮะ เอาทำไมอ่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันตายกี่คนบ้าง
เออยังไงครับ
เริ่มต้นจากซีเซอร์เลย
เออทำไมฮะ
ซีรีส์นี่หนึ่งครั้งแล้ว
อ่าใช่
โดนไนฆ่าแล้วก็โดนปูไง
ปูแดกไงเออ
ปูแดกอีกรอบนึงเออแล้วก็ไรเดอร์ไทม์นี่ก็โดนอีก
อ่าทำไมฮะ
โดนมีดเซ็กแทง
อ่าครับผม
แทงตาย
ใช่
อันหนาแล้ว
โอ้โห
นะครับแล้วก็สิบสามไรเดอร์
เออโดนไรเดอร์คิกของโอจาไง
โอ้โหแย่เลย
เขาเรียกว่าเกาะปูเนี่ยเอาไม่อยู่แตกกระจาย
เขาเกาะอ่อนมาก
ใช่
ผมบอกแล้วให้ออกเกาะสะท้อน
เออจริงฮะ
นะครับก็เลยตายไปหมดสามครั้งด้วยกัน
อ่าครับผม
นะครับต่อไปคือตัวของเซลดา
อ่าโซดา
โซดานี่ก็ตายเยอะเหมือนกัน
เออทำไมฮะ
ในซีรีส์เนี่ยถึงเขาเนี่ยจะนอนตายก็ตามแต่เขาให้โกโร่เนี่ยไปต่อสู้แทนเท่ากับไอ้สัตว์ตายสองศพเลย
อ่าทำไมฮะ อ่าใช่ <laughs> ไปเลยทั้งอาจารย์ลูกศิษย์
ไอ้ยังอยู่ดีไม่ว่าดีสื่อว่าอยากแก้แค้นให้อาจารย์
เออ อ่าครับ
นะครับซีรีส์ตายหนึ่งนะครับไรเดอร์ไทม์ตายไหม
ครับผม ไรเดอร์ไทม์เนี่ยโกโร่ก็ตายไง
โกโร่มาแทนคิดาโอกะ
ใช่สู้กับโอจาสู้ไม่ไหว
เออ เออ แล้วก็ภาคเอาไซเดอร์
เออยังไงฮะ
ไอ้ที่มันจะมีตอนหลังๆที่โอจาเข้าไปสู่ในโลกมิเรอร์เวิร์ที่มันสู้กันมั่วซั่วมั่วซั่ว
เออ อ่าครับผม
มันตายด้วย
ใช่
ไอ้สัตว์กลายเป็นตัวประกอบฉาก
<laughs> เออ
ก็เลยตายไปทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน
อ่าครับแต่แต่มีสี่ศพนะ
นะครับ อ่ะโอจา
เออครับผม
โอจาในซีรีส์เนี่ยจะชนะอยู่แล้วนะ
เออครับผม
เสือกไปให้ตำรวจยิงตาย งงเหมือนกัน
<laughs> คือมันหมด passion แล้วไงเออเขาเรียกว่าหมดความตั้งใจจุดมุ่งหมายเออ
passion แปลว่าอะไร เอ อเอาให้ดีนะ
อ่าครับผม
movie Final นี่ก็ตาย
อ่าครับ
โดนอะไร
ไฟนอลเนี่ยโดนริวงะโดดถีบก่อน
เออ
แล้วฟาร์มเนี่ยก็เอามาทิ่มไง
อ๋อก็คือฟาร์มเนี่ยมาทิ่มการ์ด
เออ ใช่
จนการ์ดนี่แตกสีเปลี่ยนกลายเป็นร่างใหม่
ใช่ครับผมโอ้ใช่ ร่างอะไรร่างดำร่างไม่มี monster เลยล่ะ
เขาบอกให้เป็นร่างใหม่
เออใหม่หาเหวอะไร
ภาคไรเดอร์ไทม์
เออครับผม
เขาตายเออนะครับก็คือตายสามด้วยกันต่อไปนะครับคือตัวของคาเมนไรเดอร์ไรอา
ใช่ อ่าอะไรฮะ
ไรอานี่ในซีรีส์ก็ตายหนึ่งโดนโอจาไรเดอร์คิกมาในการให้กับชินจิ
เออ ใช่ฮะ เออครับ
สิบสามไรเดอร์นี่ก็ตาย
ใช่ฮะ
เขาตายเพราะอะไร
โดนเวอร์เด้เนี่ยใช้ท่าไม่ตายไง
เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นพวกเดียวชินจิไง
เออครับผม
เวอร์เด้ไม่ยอม
ไม่ยอมฮะ
ก็เลยกำจัดก่อนเดี๋ยวมันจะทำลายโลกมิเรเวอร์
ใช่ โอ้โห
ก็เลยกำจัดทิ้งไป
ครับผม
ตายสองนะแล้วก็ไรเดอร์ไทม์ตายอีกหนึ่ง
ครับผม ใช่ฮะ
ไรเดอร์ไทม์นี่เขาเรียกว่าอยู่ดีเนี่ยไปเล่นเหลืองกับตัวของไกไง
อ้าวครับผม
แล้วไกไม่ชอบไง
เออ
ก็เลยโดนไกฆ่าไป
อ่าครับผม
ตายหนึ่ง
เออ
แล้วเอาไซเดอร์นี่ก็มั่วๆซั่วๆเหมือนกัน
อ่ะใช่ก็ได้อยู่ในเฟรมเดียวกันอ่ะ
อยู่ในเฟรมเดียวกันระเบิดหมดเลยเท่ากับมึงตายไปสี่ครั้ง
เออ โอ้โห
ไม่วายนะ
อะยังไงฮะ
ผมจะบอกให้นะมีทั้งไกด้วยไกนี่ก็ตายสี่ครั้งเหมือนกัน
เอาใคร เอายังไงฮะ
ซีรีส์หนึ่งครั้งสิบสามไรเดอร์หนึ่งครั้ง
อ่าใช่
ไรเดอร์ไทม์หนึ่งครั้ง
เออ อ่า
เอาไซเดอร์มั่วๆอีกหนึ่งครั้งสี่ครั้งเหมือนกัน
เออ อ่าใช่ฮะ
นะครับอ่ะไม่รู้ว่าพิธีมาที่ไปเป็นยังไงเดี๋ยวดูภาพเอาละกัน
อ่า
สุดท้าย
ครับผม
ในซีรีส์ริวคิหรือในเรื่องริวคินี่คือตัวของโอดิน
เออยังไง โอ้โห
หลายคนมองว่าแม่งอนาถเหลือเกิน
เอายังไงฮะ
ซีรีส์นี่เอาจริงนะมันตายสองรอบเลยนะ
อ๋อรอบไหนบ้างอ่ะ
รอบแรกเนี่ยโดนไนท์แทง
อ๋อไอ้ไอ้ไหนแทงเนี่ยแล้วก็หายไปเนี่ยตายแล้วเหรอ
อันนั้นคือแบบเป็นคนที่หุ่นเชิดตัวแรก
อ๋อหุ่นเชิด
หุ่นเชิดตัวแรกโดนเสียบคาราสีข้าง
สีข้างอ่า
แล้วก็หนีบไว้แล้วก็ตายว่ะ
อ๋อ
แล้วตาที่สองนี่ตายง่ายมาก
อ่ายังไงฮะ
ตายเพราะว่าตรอมใจตาย
งอนงอนน้อง
งอนน้องเลยตายเลยแล้วก็ภาคต่อมาคือภาคไรเดอร์ไทม์
โอ้ ครับผม
เอาการ์ดสามใบมาโชว์ไม่รู้ว่าไอคนที่โชว์นี่คือใคร
เออจริง
แล้วก็อยู่ดีก็โดนพลังของริวคิกับไนท์ว่ะ
เออยังไงฮะ
เกตกับ จีโอ เนี่ย
เออ
ลุมซ้ำไป
โอ้โห
ตายว่ะ
อ้าว
การ์ดสามใบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแล้วก็ตัวของอัลไซเดอร์
<laughs> อะไรเนี่ย เออยังไงฮะ
อันนี้อนาถจัด
อ่าครับ
โดนโอจาเนี่ยแทงอย่างกับจอแทงเฮียเซ้ง
โอ้โห
ไม่รู้โอจาเขาโมโหจากที่ฟันโอดินไม่ได้ครั้งก่อนหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
เออก็เลยตายทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน
อ่าครับผม
ยอมรับเลยว่าอนาถจริงๆ
ใช่ครับ
สำหรับเอ่อเรื่องริวคินะฮะอันนี้คือกลุ่มคนที่ตายสามครั้งขึ้นไป
ครับ เออ
นะครับอ่ะต่อมาซีรีส์ไฟ
อืม
ซีรีส์นี้ก็ตายเยอะเหมือนกันเริ่มต้นจากตัวของคุสกะเลย
โอ้โหต้องนับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเขาเลย
นับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเขาตั้งแต่โรงเรียนริวเซ
เออใช่
รู้สึกว่าจะโดนอันฟินอกควายแล้วตบ
อะ
ตายเลย
มังกร
มังกรนะ
ควายเหี้ย
มังกรไม่ทำเขางวงไปด้านหลังไว้เฮียทำเขาอย่างควาย
เออ
แล้วแม่งตัวใหญ่ซะด้วยนะ
ใช่ ตัวใหญ่ซะด้วย
ริวเซตาย
อ่าครับผม
ตอนจบไคสะโดนเด็ดคอตายอีก
อ้าว
นะครับมูวี่ภาคนั้นก็เจอตัวของไซก้า
อ่าครับผม
เอานิ้วเนี่ยกระซวกหัวใจ
โอ้โห
ตายอีก
เอาตายอะไรอันนั้นไม่ใช่คุสกะคุสโกะ
โอ้โหไอเคทาโร่เนี่ยอาจจะบ่นมั่ว
เออ อ่าครับผม
ลืมชื่อออกมาน้อยไงเขาจำชื่อไม่ได้คือคุซุโกะ
ครับเออ อ่าครับ
แล้วก็ต่อมานะครับมูวี่ไก่มูไก่มูเนี่ยตายสองรอบเลยเพราะว่ามันเป็นจักรวาลใหม่ไง
เออยังไงฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย อ๋อ
ตอนแรกเนี่ยตัวของคุสกะเนี่ยเขาโทษทาคุมิเลยเพราะว่าปล่อยคิบะมาฆ่าเขาได้ไง
เออ ครับผม เออ
ถ้าเกิดในซีรีส์เนี่ยทาคุมิมาไม่ทัน
อ่าใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยทาคุมิเนี่ยทำอะไรไม่ได้
อ่าใช่
ก็เลยนึกว่าเป็นความผิดของทาคุมิ
โอ้โห
คุสกะก็เลยกลับมาในร่างวิญญาณ
เอ้าไม่อีกแล้วเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยรัศมีพลังของพวกมาสค์ไรเดอร์เนี่ย
โอ้โหครับผม
ทำให้ร่างวิญญาณของคุสกะเนี่ยตาย สัตว์
มาเป็นวิญญาณก็ตาย
แล้วก็ภาคตัวของโปรโมท ซี เอส เอ็ม
อ่ายังไงโอ
อันนี้เขาก็เล่นใหญ่เหมือนกัน
อ่าใช่ฮะ
ขายของก็เสร็จปุ๊บเนี่ย
เออยังไงฮะ
จะแปลงร่างเสือก error
โอ้โห
ตัวนี่จะเป็นทรายอยู่แล้ว
ใช่ไง
ก็คือตายหนึ่งแล้วกัน
โอ้นับด้วย
นับด้วยนะครับแล้วก็ภาคยี่สิบปีไฟล่าสุด
โอ้โหครับผม โอ้ยังไงฮะ อันนี้จะเอามาด้วยยืดปี
ผมแนะนำให้เขาเนี่ยไปออกเกาะสะท้อน บางเหลือเกินมันบางกันวะ
เออ
บางทั้งนิ้วบางใครทั้งใครสาเลยส้นตีน
เขาเรียกว่าเข็มขัดใหม่เนี่ยมันบางไงตัวมันบางสู้ไม่ได้ไม่ทน
เออ มาสู้ความขลังของเข็มขัดเก่าไม่ได้
ใช่ครับผม
เออก็เลยตายทั้งหมดเจ็ดครั้งด้วยกัน
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหตายเยอะมากๆเลย
ใช่ฮะ
เรื่องเดียวกัน
อ่ายังไงฮะ
เรื่องไฟนะครับคือตัวของคิบะ
ครับผม อ่าครับ
ถ้าเกิดพูดถึงคิบะเนี่ยตอนแรกเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
อ่าใช่
รถยนต์ชนนะครับก็ตายไปหนึ่งซึ่งตอนแรกเลยและก็ตอนจบเนี่ยพี่แกเนี่ยไปบล็อกให้กับตัวของราชัน
ใช่ เออ อ่าครับ
ให้ไฟไรเดอร์คิกแล้วก็ตายทั้งคู่ไปแต่ว่าราชันไม่ตายนะเพราะตัวเองโดนราชันจิ้มไปแล้วไง
โอ้โห อ่าใช่ ถ้าจริงฮะ
ไฟไหม้ตัวแล้ว
เออ
ตายหนึ่ง
เออครับ
นะครับแล้วก็ movie
มูวี่อะ
ที่กลายเป็นออก้า
อ๋อสู้กับไฟ
แล้วก็ไปเจอกับอันเฟนอกอิพีเลียม
เออตัวใหญ่ๆเลยอะ
เออโดนอันเฟนอกยิงไป
โอ้โห
ไฟไหม้
โอ้โห
ตาย
อ่าครับ
เออตายสามครั้ง
โอ้โหครับ
อ่าตัวของคิบะนะทั้งหมดตายทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน
ครับ ใช่ครับผม
นะครับอ่ะตัวต่อมาครับคุณแจ๊นะ
อ่ะยังไงฮะ
ข้ามมาในเรื่องของ Dive แต่ว่าไม่ใช่ซีรีส์ไดนะเป็น
เออครับผม
movie หมายเลขสาม
อ่าใช่
ของในตระกูลไดนี่แหละตัวมาร์กเนี่ยจะเหมือนเป็นการวน loop ของชินสุเกะพระเอกของเรื่องเขาจะหลับและตื่นตื่นอะไรเงี้ยซึ่งมาร์กแกตายเยอะมาก
อ่าใช่ โอ้โหเขาเรียกตัวโดน
อาจจะตายเพราะปีศาจตัวเดียวหรือเปล่าปีศาจหอยตัวเดิม
อ่าใช่ฮะ อ่าใช่
นะครับตอนแรกเนี่ยโดนลุมไง
เออ
เจอปีศาจหอยพ่นเมือกมา
เอาทำไมฮะ
ขยับไม่ได้โดนปีศาจลุมตุ้มตายหนึ่ง
โอ้โห เอ้ยโอ้โห
อันนี้คือตายตอนแรกนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยชินสุเกะตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าครับผม
ปีศาจหอยเนี่ยจับไว้
อ่าครับผม
จับไว้แล้วก็ระเบิดพร้อมกัน
โอ้โห
ตายสองรอบ
เออครับผม
นะครับแล้วก็ตายที่สามเนี่ยชินสุเกะก็ตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
คราวนี้โดนสัตว์ประหลาดหอยแทงว่ะ
โอ้โห
โอ้โหมันล่องหนมาแทง
เออ
ไม่รู้หอยหรือว่าตัวของกิ้งก่าหรือเปล่า
มันไม่รู้หรืออะไรฮะ
ไม่รู้เลยไปดูเอาเองแล้วกัน
เออครับผมแม่งแค้นอะไรมักวะ
นะครับ มันน่าจะแค้นมากนะครับตัวต่อมาคือตัวของคาเมนไรเดอร์โกด
อ่าครับผม
นะครับคนที่ขึ้นชื่อว่าตายบ่อยบ่อยที่สุด
อ่าครับ
ลองดูซิว่าจะตายทั้งหมดกี่ครั้งด้วยกัน
อ่าใช่
นะครับซึ่งตัวของโกรดเนี่ยก็ต้นเรื่องเนี่ยก็โดนตัวของกัมมะ
อ่าใช่
เอาดาบฟาด
ใช่ฮะ
ตาย
ตายใช่ใช่
ตายตอนแรกนะครับและตอนต่อมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นร่างวิญญาณ
เออนะ อ่าครับ
แล้วก็หมดเวลาแกแล้ว
อ่า
และแกก็ตายลงไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อตัวเองเนี่ยเอาชีวิตเนี่ยมาให้ต่อยืดชีวิตไปอีก
อ่าครับ อ๋อ โอ้โห
ก็เลยไปได้ร่างทองคงบูธตายหนึ่งเพราะตอนนั้นเนี่ยกำลังจะตายแล้วแต่พ่อมาช่วยไว้
อ่าครับ ใช่ อ่าครับ
นะครับแล้วก็ร่างสุดยอดตายเหมือนเดิมเลยมุกเดิมเลย
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็เป็นสามครั้งด้วยกัน
อ่า ใช่ครับ
นะครับสำหรับตัวของคาเมเดอร์โกดนะครับตายทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน
ซึ่งการตายของเขาเนี่ยต้องได้ร่างใหม่มาเสมอโอ้โห
แน่นอน นะครับอ่ะ ตัวต่อมาคือตัวของมาสค์ไรเดอร์เกนมุ
เออยังไงฮะ
นะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตายซ้ำตายซาก
เออ
ตั้งแต่นี่แล้วโดนพาราดอกฆ่า
อ่าใช่
ชีไซ
โอ้โห
เขาบอกเขาเป็นพระเจ้าเขาจะกลับมาอีกแน่
เออ
ซึ่งเขากลับมาจริงๆคุณแจ๊ดฮะเขากลับมาในฐานะของชินดันครุโตะ
เออใช่ครับผม โอ้โหจะมีชินด้วย
ครับเขาบอกในรูปแบบใหม่ไง
<laughs> อ่าครับผม
และคราวนี้เนี่ยเฮียตายซ้ำตายซาก
เออจริงฮะ
ตายแบบได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าชีวิตอะทุกคนนะตายเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนเอาไซเดอร์นะ
เออ
ยังโผล่มาอีก
อ่าครับผม
ยังตายอีก
โอ้โห
ได้ร่างของฮิเมนเกียก็โดนเหยียบอีก
เออครับผม
ตายซ้ำตายซากผมไม่รู้ร่างผมสีทองเนี่ยจะตายหรือเปล่า
ใช่ฮะ เอ้าไม่รู้ว่าต้องรอดูตอนจบ
ต้องรอดูในอนาคต
ใช่ครับผม
นะครับว่าจะตายอีกหรือเปล่า
โอ้โห
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
ใช่ถ้าเกิดพูดถึงการตายเนี่ยเราต้องนึกถึงดันครุโตะเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเนี่ยตายเยอะมาก
จริงนะมูวี่แม่งมาภาคไหนแม่งก็ตายเลยนะเออ
ๆใช่ครับเออตายเยอะมากๆเลย
อ่าครับผม
นะครับเขาคงคิดว่าเอ้ยเล่นไปเหอะตัวนี้นะเพราะว่ามันยังก็ไม่ตาย
อ่า อ่าครับ
เดี๋ยวเขากลับมาได้เสมอ
ครับกลับมาได้ฮะ
เพราะมันไม่ใช่มนุษย์
จริงฮะ
อ่ะที่เราสรรหามานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นเฮ้ยพี่มันอาจจะมีมากกว่านี้พี่ลองเมนมาได้ใต้คลิปได้เช่นเคยว่าพี่มันต้องตัวนี้ด้วยตัวนั้นด้วยเมนมาได้อีกเช่นเคย
อืม อืม ใช่ เพราะว่าการตายของคาเมนไรเดอร์บอกจริงว่าแม่งมีหมดทุกภาคหมดทุกเรื่องจริง
เออ
แล้วเอามาเนี่ยบางตัวก็แบบเป็นตัวประกอบก็ตายเงี้ยเออนะก็มีเยอะจริงๆนะ
ครับ ใช่ครับมันมีเยอะมากๆเลยนะ
ครับผม อันนี้ก็เอาที่เรา list มาแล้วกัน
ครับ
อ่านะฮะถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
ครับ
มีอะไรก็เม้นมาและตอนนี้เนี่ยก็อยากจะขายเสื้อเหมือนเช่นเคยฮะ
อ่ะเสื้ออยู่ไหนฮะนี่ครับเสื้อหนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาทส่งฟรี
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวของหนังหมีนะฮะตัวนี้ก็สี่ร้อยบาทส่งฟรีเหมือนกัน
เออ ใช่ครับ
นะครับของแท้ต้องเป็น X ตรงมอม้าแบบนี้ถ้าเกิดของปลอมเนี่ยก็คือไม่มีมอม้า
อ่าครับ อ่าก็คือ
มีหอหีบสระอีอย่างเดียว
ใช่ใช่นั่นคือของปลอม
ของปลอม
ของปลอมแล้วดูดันด้วย
แล้วก็หนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาท
อืมยังไงฮะ
โลโก้สีฟ้าสวยแบบนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ โอ้โหคนดีเหลือเกิน
นะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นเสื้อแท้นะครับเขาเรียกว่าโยนเสื้อไปในน้ำเนี่ย
ใช่ อืม
ลอยทวนน้ำมา
โอ้โห
ลอยทวนน้ำกลับมาด้วย
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าพระเครื่อง
แล้วอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโดนไฟเผานะไม่ไหม้นะ
โอ้โหใช่ฮะ
เออ
เออแน่นอนมันทนไฟมาก
ทนไฟมากเสื้อกันไฟ
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็อีกต่อมานะครับที่เราจะพูดถึงก็คือตัวของแฟนเพจ
อ่ายังไงแฟนเพจ
แฟนเพจเนี่ยก็จะมีหลายช่องทางที่สามารถติดต่อเราได้นะครับก็มีตัวของ
ครับผม
Facebook for Fun Club แล้วก็ตัวของ
อ่า
Movie Dog
ครับ
นะครับก็สองแฟนเพจนี้
ใช่ก็
สามารถติดตามได้
ทักซื้อเสื้อก็แฟนเพจนี้ได้เลย
อ่ะสองแฟนเพจนี้นะครับแล้วก็ตัวของ
ครับผม
Youtube
เออยังไงฮะ
มีอะไรบ้างคุณแจนฮะ
Youtube เนี่ยก็มี Movie Doc
เออ
Movie Doc เนี่ยจะเป็นไลฟ์สดพูดคุยประสบการณ์ชวนฟัง
ครับ โอ้ย
แล้วก็มีสมัครสมาชิกด้วย
อ่า
นะฮะสมัครสมาชิกก็จะได้เข้า Discord มาพูดคุยกัน
แล้วสามารถคุยกับเราได้ทุกวันพุธ
ใช่ครับผม
นะครับไม่รู้ว่าตอนไหนแล้วกันมาคุยได้แล้วกัน
อ่า ครับผมแล้วก็ช่องน้องใหม่
อ่า อ่า
มอสแจ๊สทีวี
ครับ
สรุปเรื่องราวโทคุแบบจริงจัง
ครับ
นะฮะก็มีเรื่องราวที่น่าฟังแล้วก็ฟังง่าย
อ่า
ย่อยง่ายแน่นอนนะครับไปฟังกันได้นะ
ครับ อ่า
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ
ครับ
ติดตามเราได้นะฮะวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับผมบ๊ายบายฮะขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ยบางคุณมอแล้ว ไม่บายหรอก
อ่ะเดี๋ยวกูยังไม่เอามาใส่ <laughs> บอกบังปุ๊บไหนพี่ยังไม่เห็นบังเลย
โอเค
เออ
เฮ้ยมันบังอยู่มันบังอยู่
อืม
มันมันต้องบังละ
อืม